สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้ Kraitong Property ขอพาทุกท่านไปเที่ยวสนามกอล์ฟใกล้ๆกรุงเทพแค่นี้เองครับ แต่จะไม่ได้พาคุณผู้ชมไปตีกอล์ฟนะครับ ผมจะพาไปดูคอนโดอีกหนึ่งโครงการที่น่าอยู่มากๆครับ ส่วนจะเป็นโครงการอะไรนั้นอดใจรอสักครู่ครับ และสำหรับโครงการคอนโดที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ ก็คือโครงการปัญญารีสอร์ทคอนโดมิเนียมครับ ตัวโครงการตั้งอยู่ในสนามกอล์ฟปัญญารีสอร์ท ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีครับ ซึ่งอยู่กึ่งกลางระหว่างตลาดหนองมนกับตัวเมืองศรีราชานั่นเองครับ เราใช้เส้นสุขุมวิทนะครับ ขับรถผ่านตลาดหนองมนไปสักประมาณ ห้า นาที ก็จะเห็นทางเข้าโครงการอยู่ด้านซ้ายมือครับ ซึ่งในบริเวณโครงการก็จะมีทั้งโซนบ้านเดี่ยวและโซนคอนโดมิเนียมเพื่อการพักอาศัยครับ บรรยากาศภายในโครงการสวยงามน่าอยู่มากๆครับ พร้อมกันนี้ก็มีคริสตัลเบย์กอล์ฟคลับสำหรับให้ท่านนักกอล์ฟได้มาใช้บริการในส่วนนี้กันด้วยครับ ในส่วนของคอนโดมิเนียมอาคารพักอาศัยนะครับ ที่นี่ก็จัดเอาไว้ได้สวยงามน่าอยู่มากๆครับ บริเวณชั้น ground ของโครงการนะครับ ก็จะทำเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะครับ ออกแบบให้เป็นสไตล์ของลากูน่าที่มีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรครับ ในส่วนของอาคารพักอาศัยนะครับ ที่นี่ก็จัดเอาไว้เป็น สาม อาคารรูปแบบเป็นไฮไรส์นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยอาคาร A อาคาร B และอาคาร C ครับ ซึ่งยูนิตที่เราจะพามาชมในวันนี้จะอยู่ที่อาคาร C ครับ การดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของที่นี่นะครับ ต้องบอกได้เลยครับว่าดูแลเป็นอย่างดีมากๆครับ เพราะทันทีที่ก้าวเข้ามาในบริเวณล็อบบี้ชั้น ground เราก็จะเห็นได้ว่าล็อบบี้นั้นมีความสวยงามสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะครับ สำหรับยูนิตที่จะพาไปชมนะครับ ก็จะอยู่บนชั้นที่ สิบเอ็ด นะครับของอาคาร C ซึ่งอาคารนี้จะมีทั้งหมด ยี่สิบสอง ชั้นด้วยกันครับ ในยูนิตนี้นะครับจะมีพื้นที่ใช้สอยรวมทั้งพื้นที่ของระเบียงนะครับ ซึ่งมีขนาดรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ แปดสิบหก ตารางเมตรครับ สามารถจัดแต่งได้เป็น หนึ่ง ห้องนอนขนาดใหญ่ครับ และมี หนึ่ง ห้องน้ำ จุดเด่นที่เป็นไฮไลท์ของยูนิตนี้ก็คือจะเป็นห้องมุมหรือเป็น corner unit นะครับ ซึ่งจะได้ระเบียงทั้งสองด้านเลยครับ และต้องบอกว่าระเบียงที่นี่เขาทำเอาไว้ได้กว้างมากๆเลยนะครับ อย่างที่บอกครับว่าโครงการนี้เขาทำระเบียงเอาไว้ให้กว้างมากๆเลยครับ ซึ่งห้องของเรานั้นเป็นห้องมุมนะครับ เราสามารถชมวิวได้ทั้งฝั่งทิศตะวันตกและทิศตะวันออกไปพร้อมๆกันเลยครับ วิวที่เราได้ของยูนิตนี้นะครับ เมื่อมองลงมาด้านล่างเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นสระว่ายน้ำสไตล์ลากูน่าขนาดใหญ่นะครับ และเมื่อมองไปในมุมกว้างเราก็จะเห็นวิวของสนามกอล์ฟปัญญารีสอร์ทครับ ซึ่งที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นนะครับ ห้องนี้ก็ยังเป็นซีวิวอีกด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเรามองไปไกลๆนั้น คุณผู้ชมก็จะสามารถมองเห็นทะเลหาดบางพระด้วยนะครับ บอกได้คำเดียวนะครับว่ายูนิตนี้เป็นยูนิตที่น่าสนใจมากๆครับ เพราะตัวโครงการนั้นก็น่าอยู่มากๆ และตัวยูนิตนี้ก็อยู่บนชั้นสูงนะครับ บนชั้นที่ สิบเอ็ด ซึ่งการ take view นั้นก็สามารถที่จะ take view ได้ทั้งสระว่ายน้ำ วิวภูเขา วิวสนามกอล์ฟ แล้วก็ยังเห็นทะเลอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าตอบโจทย์จริงๆเลยนะครับสำหรับยูนิตนี้ คุณผู้ชมที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของห้องนี้นะครับ กับโครงการปัญญารีสอร์ทคอนโดมิเนียม ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สามารถติดต่อผมได้ตาม contact ที่ขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปนี้ครับ ก่อนจากกันไปอยากให้คุณผู้ชมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทรัพย์สวยๆในครั้งต่อไปที่ผมจะนำมาเสนอครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ